สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Action Doc หมอสายบู๊นะครับ ก็อ่านี่คือวิดีโอแรกของช่องนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วอ่านี่ก็ไม่ใช่วิดีโอแรกซะทีเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆคนที่ติดตามอยู่เนี่ยอาจจะคุ้นกับช่อง Garage gym Strong นะครับ ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับ powerlifting แล้วก็ยิมบ้านนะครับ ทีนี้อ่า ก็อ่าหลายๆคนเนี่ยก็ทราบเนาะว่าผมได้พักการทำช่อง YouTube ไปประมาณ สอง ปี เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเนี่ยย้ายไปต่างจังหวัดเนาะตอนนั้น พอผมย้ายไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไม่ได้เอายิมบ้านติดไปด้วยเนาะเพราะว่าผมไปพักอยู่บ้านพัก ของโรงพยาบาลซึ่งมันไม่มีที่ให้วางยิมบ้าน ซึ่งพอผมเนี่ยอ่าไม่ได้ซ้อมยิมบ้านเนาะไม่ได้ซ้อม powerlifting ไม่ได้เล่น ไม่ได้ยกเวทในยิมบ้าน อ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากที่จะพูดเรื่อง ยิมบ้านกับเรื่อง powerlifting เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมไม่ได้ทำแล้วเนาะซึ่งการ ผมว่าเนี่ยในความเห็นส่วนตัวเนี่ยการที่ผมพูดในเรื่องที่ผมไม่ได้ทำ เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์กับคนดูเนาะ ทีนี้หลายๆคนก็ทราบเนาะว่า ผมเนี่ยเป็นหมอ เนาะจากชื่อช่องนี้แหละ แล้วก็ผมก็เคยพูดเกี่ยวกับงานที่ทำ มาหลายๆครั้งเนาะ พอผมไปทำงาน โรงพยาบาล รัฐบาลเนาะโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย ก็เจอกับคนป่วยจำนวนมากอ่ะมากันทุกวัน มากันทั้งวัน ไม่หยุดไม่หย่อน พอมันพอมันงานเยอะๆเนี่ยมันก็เริ่มกระทบกับชีวิตส่วนตัวเนาะกระทบกับเวลาส่วนตัว กระทบกับสุขภาพตัวเองเนาะ อ่าใครที่เคยใครที่ได้ติดตามผมใน Instagram กับใน YouTube กับใน Facebook เนี่ยก็จะจำได้ว่าตอนที่ผมกลับมาใหม่ๆเนี่ยผมได้ตัวอ้วนมากตอนนั้นเนี่ย วันแรกที่ผม เดินขึ้นตาชั่งเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้ชั่งมาสองปีเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมหนักหนึ่งร้อยสิบห้าโล ก็ หลังจากที่กลับมาอยู่จังหวัดเดิมแล้วออกจากโรงพยาบาลราชการแล้ว ผมก็ มาอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนาะมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีเวลามากขึ้น ผมก็เลยอ่ะพอมีเวลามากขึ้นแล้วผมทำอะไร ผมก็เลยกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งเนาะ ยกเวท แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้ ซ้อมเพื่อที่จะไปแข่ง powerlifting แล้ว เป็นซ้อมเพื่อ strengthening หรือว่าซ้อมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทั่วไปเนาะ เพราะฉะนั้น squat bench press deadlift ก็ยังซ้อมอยู่ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ซ้อมไป เพื่อที่จะไปแข่ง powerlifting เนาะ แล้วก็อ่า กิจกรรมที่ทำเพิ่มขึ้นมาก็คือซ้อมชกมวยนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยก็คือ ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในขั้นที่อาจจะ แค่อาจจะเฉยๆนะ อาจจะมีงานขึ้นชก เพราะว่ายิมที่ผมซ้อมอยู่เนี่ยกำลังจะปรับจากยิมขึ้นมาเป็นค่ายมวยเนาะ ซึ่งผมก็อาจจะต้องไปช่วยเขาขึ้นเวทีแหละนะ ก็จะเป็นยังไงก็อืมก็ค่อยว่ากันเนาะเรื่องของอนาคต ผมอาจจะถูกน็อกก็ได้ ไม่มีใครรู้ แต่ เต็มที่ครับ นี่คือ นี่คือกิจกรรมใหม่ที่ผมค้นพบเนาะหลังจากที่กลับมาอยู่จังหวัดนี้แล้ว ซึ่ง ผมพูดตามตรงแหละ มันก็ลำบากใจ เพราะว่าผมมาเริ่มมวยในอายุ สามสิบ เนี่ย ไอ้รีเฟกหรือว่าปฏิกิริยาตอบสนอง ไอ้ความคล่องตัวทั้งหลายเนี่ยมันก็ สู้กับเด็กๆยากแหละ แต่เต็มที่ครับ ถ้าเกิดมีแข่งเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ครับ ขอกำลังใจ <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ที่ให้กำลังใจมา แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ย คือนอกจากผมออกกำลังกายเนาะ ยกเวทชกมวย ยกเวทชกมวยสลับกันอย่างหนักเลยเนี่ย ก็มีสิ่งที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาคือ ผมมาจริงจังกับโภชนาการของตัวเองเนาะ หันมานับแคลอรี่ หันมาจัด macronutrition หรือว่า สารอาหาร หลักเนี่ย พวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันเนี่ย จัดสัดส่วนอย่างจริงจังเลย เพราะฉะนั้น อ่า แล้วถามว่ามันได้ผลไหม ก็ได้ผลนะครับ เนี่ย จากน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า โล ในวันที่ผม เดินขึ้นตาชั่งวันแรก ตอนนี้เนี่ย ณ เวลานี้เนี่ย ผมหนักเหลือ เจ็ดสิบเก้า โล เนาะ หายไปเกือบ สี่สิบ โล ก็ถือว่า อืม ประสบความสำเร็จแหละ แล้วผมก็ให้พูดให้ผมพูดตามตรง ผมก็ไม่ได้งด ไม่ได้ตัดอาหารอะไรเลย คาร์โบไฮเดรตก็กินเหมือนเดิม แฟตก็ยังกินอยู่ ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ เลย นอกจากผมจะเตรียมอาหารไม่ทันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ถามว่ามันฮวบฮาบแบบไอ้คนที่ทำ ไอ เอฟ ไอ้คนที่ทำคีโตแล้วออกมาพูด ไหม ออกมาพูดว่าเนี่ยไม่เห็นต้องนับแคลเลย ยังไงน้ำหนักก็ลดเหมือนกัน ก็ได้ผลแหละนะ แถมผมยังมีเวลาไปซ้อมเวท ไปซ้อมมวยทุกวันนะ เพราะฉะนั้นใคร ถนัดไดเอทยังไงก็เชิญ ผมถนัดอย่างนี้ ผมถนัด นับแคล ผมถนัดที่จะกินให้มันได้สารอาหารครบถ้วนนะ หลังจากที่ได้คุมอาหารเนาะอย่างจริงจังได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังเนี่ย น้ำหนักลงมาเกือบสี่สิบโลเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายมันสภาพดีขึ้นว่ะไอ้จากที่ความดันเนี่ยเกือบเฉียดที่จะเป็นโรคความดันเนี่ยตอนนี้เนี่ยความดันตัวบนผมต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบตลอดเนาะหัวใจ heart rate ที่ระดับพักเนี่ยผมก็ประมาณห้าสิบกว่าๆไม่เกินหกสิบ อ่ารูปร่างดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น ได้ความมั่นใจมาใส่เสื้อได้หลากหลายขึ้น แล้วก็ให้ผมพูดตามตรงก็คือนอกจากที่ผมเนี่ยผ่าตัดสันหมัดเนี่ย ผมไม่ได้ผมไม่เคยป่วยอะไรที่ต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลเลยนะ หลังจากที่อ่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองแล้วสุขภาพดีขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งเนาะ ซ้อมมวยได้ทักษะการชกมวยเพิ่มขึ้นมา ที่ทำงานใหม่เนี่ยก็ให้ผมพูดตามตรงเลยก็ให้เวลาผมมากขึ้นให้เงินผมมากขึ้น ก็ถือว่าชีวิตดีขึ้นหลายๆอย่างเนาะแต่ในใจเนี่ยเฮ้ยมัน รู้สึกว่างเปล่าว่ะเพราะว่าไอ้ช่วงที่ผมพักงานจากที่ผ่าตัดสันหมัดเนี่ย ให้ผมพูดตามตรงคือผมมานั่งอยู่บ้านเฉยๆมันก็รู้สึกว่างเปล่าอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยให้พูดตามตรงก็คือไม่รู้ว่า ตัวเองมีจุดมุ่งหมายอะไรไม่รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ไอ้ช่วงที่ผม พักอยู่บ้านเฉยๆผ่าหลังจากผ่าตัดสันหมัดเนี่ยผมก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย แล้วเรามาเกิดมาเพื่ออะไรวะ ซึ่งมันก็ใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันเนาะ กว่าจะค้นพบ ว่า ผมต้องการอะไรกับชีวิต ทีนี้วันหนึ่ง ผมก็ได้ไปฟังพอดแคสต์ของ ไมค์ไทสันหรือว่าลุงไมค์ของเรานี่เองเนาะ ตอนนั้นเนี่ย ในรายการเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นแขกรับเชิญแต่ว่า อ่าลุงไมค์เนี่ยพูดกับแขกรับเชิญที่มา ว่าทำไมเราถึงเกิดมา คำตอบของลุงไมค์ก็คือเราเกิดมาเพื่อเสริมสร้างโลกใบนี้ We were born to enrich this world แล้วก็เมื่อเราส่งต่อสิ่งดีๆที่เราได้รับเนี่ยให้กับคนอื่นไอ้สิ่งดีๆนั้นเนี่ยก็จะถูกส่งทอดส่งทอด จากคนต่อคนจากคนต่อคนไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราไอ้สิ่งดีๆที่เราส่งต่อออกไปเนี่ยมันจะขยายขึ้นเป็นสามเท่าสี่เท่าสิบเท่าในโลกใบนี้เลยเนาะ ผมก็เลยเฮ้ยมานั่งคิดดู เรานี่มันก็โชคดีนี่หว่า ที่ได้เกิดมาได้ออกกำลังกายตั้งแต่ อายุยังไม่แก่มากเนาะได้เริ่มมาคุมอาหารจริงจังเปลี่ยนรูปร่างตัวเองตั้งแต่ อายุที่ถือว่ามันค่อนข้างน้อยอยู่เนาะยังไม่เกิดผลเสียในระยะยาวกับ ร่างกายกับสุขภาพของตัวเองมากนักเนาะ เนี่ยผมว่านี่คือความโชคดีของผม ที่ได้มาออกกำลังกายได้มาคุมอาหาร ทันเวลาเนาะก่อนที่มันจะมีความเสียหายถาวรเกิดขึ้น แล้ววันหนึ่งครูที่สอนมวยผมเนี่ยก็ได้พูดประโยคนึงกับผมก็คือ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการเดินรุกออกอาวุธอย่างรัดกุมมีระบบป้องกันตัว แล้วก็รุกอย่างเป็นระบบ เนาะ ทำให้อ่ะเราสามารถออกอาวุธได้ตลอดแล้วเขาก็สวนเราไม่ได้นี่คือการป้องกันตัวรูปแบบหนึ่ง อ่าแล้วมันก็ทำให้ผมมาคิดว่าเอ้ยระบบสุขภาพที่ดีก็ควรเป็นแบบนั้นนี่ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดเรามานั่งรักษาทีละคน งานนี้มันก็คืองานที่มันไม่มีวันจบสิ้นเนาะ ทำไมเราถึงไม่ทำให้คนไม่ต้องมาโรงพยาบาลกันตั้งแต่แรกล่ะ ซึ่งในสิ่งนี้เนี่ยมันมีอยู่จริง เขาเรียกว่าวิชา preventive medicine หรือว่าเวชศาสตร์ป้องกันก็คือป้องกันไม่ให้คนป่วยหรือว่าไม่ให้คนเป็นโรค เนาะ เพื่อที่จะได้อ่าไม่ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าถึงเป็นแล้ว ก็ไม่ได้เป็นเยอะเนาะใช้ยาไม่กี่ตัวหรือว่าถึงเป็นขึ้นแล้วก็อ่าเป็นความดันไขมันแล้วเนี่ยก็ป้องกันไม่ให้ร่างกายมันเสียหายมากขึ้นนะ นี่คือแขนงหนึ่งของ อ่าวิชาแพทย์เนาะ preventive medicine หรือว่าวิชา เวชศาสตร์ป้องกันนะครับ ผมเนี่ยก็เลยเอ้ยนั่งคิดย้อนดูไปเนาะ ทำไมคนถึงมาโรงพยาบาลกันเยอะทั้งในเมืองทั้งในชนบท แล้วทำไมผมถึงไม่ค่อยป่วยเนาะ วันหนึ่งผมเดินเข้าไปทำงานมองเห็นคนนั่งอยู่เต็มเลย ก็พบว่าคนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยจะมีรูปร่างอยู่สองอย่างก็คืออ้วนฉุ เนาะ กับรูปร่างอีกแบบหนึ่งก็คืออ่าตัวผอมแห้งแรงน้อยเนาะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ นะกระดูกบางๆซึ่ง สองอย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็นคนไข้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะถ้าเกิด คนไข้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคุมอาหารเนาะไปออกกำลังกายไม่ให้ตัวเองมีไขมันสะสมเยอะเกินแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเองเนี่ยผมว่า คนไข้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย น่าจะไม่ต้องมาโรงพยาบาลกันเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยป่วยหรอก ถึงป่วยมา ก็ใช้ยานิดหน่อยเนาะ ซึ่งการที่คนไข้มาโรงพยาบาลเยอะๆเนี่ยมันมีข้อเสียไง พอโรงพยาบาลเยอะๆ ข้อเสียเนี่ยก็คือ อ่ะ ใครที่เคยไปโรงพยาบาลหรือว่าพาญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลเนี่ยรู้กันแน่นอนว่าหมดเวลาไปลงหมดเวลาไปเป็นวันนะ แล้วก็พอคนไข้เยอะๆเกิดอะไรขึ้น อ่า หมอก็ให้การรักษาได้ไม่ละเอียดเนาะ ตรวจร่างกายไม่ละเอียดที่คนไข้บ่นๆกันเนี่ย รอมาทั้งวันได้ตรวจกับหมอแค่แป๊บเดียว เนี่ยสาเหตุมันก็มาจากอันเนี้ยก็มากันเยอะ พูดตามตรงเลยนะ แล้วพอมากันเยอะ คนไข้ก็รอคิวเยอะก็บ่นว่า เอ๊ะ ทำไมมันช้าจัง ทำไมถึงยังไม่คิว ยังไม่ถึงคิวฉันสักที เจ้าหน้าที่ก็บ่นว่า ทำไมงานมันหนักจัง หนักทุกวัน หนัก ไม่มีวันหยุดเลย อ่า ซึ่งนี่เนี่ย มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมลาออกจากราชการตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าเกิดเราทำให้คนไม่ป่วยมาโรงพยาบาลตั้งแต่แรกเนี่ย ผมว่านะมันจะมีข้อดีหลายอย่างเลยเนาะ ไอ้การรักษาแบบตั้งรับเนี่ยมันรักษาได้ทีละคนนะ คนก็เลยมาโรงพยาบาลกันเยอะ พอมาเยอะแล้วก็รอนาน งานก็ล้นเนาะ ให้การรักษาได้ไม่เต็มที่ ถ้าทำให้คนไม่ป่วยมาตั้งแต่แรก เนี่ยไม่ต้องมาโรงพยาบาลตั้งแต่แรกเนี่ยงานในโรงพยาบาลงานนั่งรักษาทีละคนเนี่ย มันก็จะลดลงเนาะ คนที่มาโรงพยาบาลก็แฮปปี้ ไม่ต้องรอคิวนานนะ ได้การรับการรักษาละเอียด ได้รับการตรวจแบบละเอียด คนทำงานก็แฮปปี้ พูดตามตรง งานไม่เยอะ ได้ทำงานแบบละเอียด ให้การรักษาที่มีคุณภาพ มีความสุขกับการทำงาน รัฐบาลก็แฮปปี้เนาะ เงินเนี่ย เงินงบประมาณทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องเอามาจมกับความดันไขมันเบาหวานโรคประจำตัวเนาะ ซึ่งผมว่านะ ถ้าประเทศเรามัน เน้นทางนี้กันตั้งแต่แรกเนี่ย ผมว่าหมอเขาก็คงไม่ลาออกจากโรงพยาบาลกันหรอก เนาะ ทำงานสบายๆนะ ตรวจละเอียดละเอียดได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนาะ ไม่ต้องมานั่งแบบสปีดรัน ตรวจคนละ สองสาม นาทีรีบจ่ายยารีบกลับบ้าน อ่ะ ทีนี้ ทำไมถึงอยากกลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ จากพอดคาสต์ของไมค์ไทสัน เราเกิดมาเพื่อเสริมสร้างโลกใบนี้ แล้วก็เกิดมาส่งต่อความโชคดีของตัวเองให้กับคนอื่น เนาะ ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย ผม โชคดีนะที่ ได้ค้นพบการยกเวท ได้ค้นพบกีฬา powerlifting ที่ผมเคยซ้อมแข่งอยู่ แล้วก็ได้ค้นพบการชกมวยตั้งแต่ตอนที่อายุน้อยๆยังร่างกายไหวอยู่ โชคดีที่ได้เรียนรู้วิธีการกินอาหารอย่างถูกต้องเนาะ การจัดสัดส่วนอาหาร การนับแคลอรี่อย่างถูกต้อง แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไป ผมเนี่ยก็เลย อืม ผมเลยก็คิดว่า เออ ถ้า ผมเนี่ย ส่งต่อความโชคดีตรงนี้เนี่ยให้คนไทยเนี่ยรู้จัก ควบคุมอาหาร รู้จักออกกำลังกายเนี่ย ผมว่าอ่าอย่างที่ผมบอกคนไข้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะหายออกไปจากโรงพยาบาล คนไทยก็ไม่ต้องป่วยป่วยป่วยเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลกันบ่อยเนาะ ก็เลยอ่าก็เลยอยาก ใช้ช่อง YouTube เดิมที่มีอยู่เนี่ยเปลี่ยนจากเนื้อหาสนใจ เปลี่ยนจากเนื้อหาเปลี่ยนเนื้อหาจากความสนใจส่วนตัวเนี่ยเรื่อง powerlifting กับเรื่องการทำยิมบ้านเนี่ยให้มาเป็นเนื้อหาส่วนรวมเนาะ อ่า ก็เลยอยากให้อ่ะ หลังจากนี้ไปเนี่ยช่อง หลังจากนี้ไปเนี่ยช่อง YouTube นี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแนวทางนะครับ จากการทำยิมบ้านแล้วก็ powerlifting เนี่ยไปเป็นเนื้อหาการ ส่งเสริมสร้างเสริมสุขภาพให้คนไทยเนาะให้คนไทยรู้จักการ ควบคุมอาหารรู้จักการออกกำลังกายเนาะ ส่วนเนื้อหาเก่าเนี่ยผมก็จะยังเก็บอยู่เนาะไอ้พวก powerlifting ไอ้พวกการทำยิมบ้านเนี่ย คือถ้าเกิดใครอยากมาค้นวิธีการทำยิมบ้านค้น ไอ้เรื่อง powerlifting เนี่ยก็มาค้นได้เนาะ ถามว่าทำไม พี่พูดกว้างจังเลยเรื่องการคุมอาหารการออกกำลังกายทำไมใครๆก็ทำผมว่านะไอ้เรื่องเบสิกเนี่ย มันน่าเบื่อจริงแต่มันสำคัญเนาะแล้วก็ผมเนี่ย หลังจากที่ไปทำงานดูแล้วเนาะ ผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบทำงานแบบมองภาพกว้างๆว่ะ ไม่ค่อยชอบไปทำอะไรที่มันเฉพาะเฉพาะเฉพาะลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเรียนต่ออะไรกับเขาฮะก็ออกมาทำงานเป็นแพทย์ทั่วไปเนาะ แล้วก็มาเจอค้นมามาค้นพบเจอแนวทางที่ชอบอยากทำก็คือ อ่าการป้องกันการส่งเสริมสุขภาพให้คนไม่ให้ให้คนไทยเนาะให้รู้จักควบคุมอาหารให้รู้จักออกกำลังกายตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องป่วยมาโรงพยาบาลกัน ไอ้ความรู้แบบละเอียดละเอียดเจาะลึกเรื่องกลไกไอ้ insulin resistance fasting อะไรฮอร์โมนอะไรทั้งหลายเนี่ยผมอาจจะไม่มีแบบชาวบ้านเขาหรอกหมอคนอื่นเขาพูดเยอะละไอ้เรื่อง diet ไอ้เรื่องฮอร์โมนอะไรเนี่ย ผมจะเป็นหมอที่ พูดเรื่องการออกกำลังกายเนาะเรื่องการ ควบคุมอาหารแบบภาพใหญ่ก็คืออ่า การนับแคลอรี่เนาะการจัดแมคโครนะ ก็ ขอฝากช่อง YouTube ช่องใหม่เนาะหรือว่าจะเรียกว่าช่องเดิมในรูปแบบใหม่ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ